คุณรู้สึกว่าตัวเองมีเซนส์หรือสื่อสารกับวิญญาณได้ เพราะคุณเกิดลัคนากรกฎ ลัคนากรกฎเป็น ลัคนาที่ไวต่อความรู้สึก หรือสัมผัสสิ่งต่างๆได้ ทำให้คุณอาจจะสื่อสารกับวิญญาณได้ พูดแล้วตกใจใช่ไหมคะ เพราะความที่เขาไวต่อความรู้สึกนี้แหละ และเป็นคนที่ช่างสังเกต หรือมีความละเอียดถี่ถ้วน คลื่นต่างๆ หรือสื่อต่างๆเนี่ยจะนำ ให้เขาเข้าไปในโสตของเขาได้ หรืออาจจะจูนเข้าหากัน แต่ข้อควรระวังสำหรับ ลัคนากรกฎก็คือ การที่คุณได้ใช้พลังตรงนี้ มันทำให้การสื่อสารของคุณเนี่ยเกิดความเครียด กังวล วิตก หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน มีความไม่สบายใจอะไรก็แล้วแต่ นะคะ สิ่งเหล่านี้มีทั้งข้อดีข้อเสีย คุณอาจจะต้อง นั่งทำสมาธิให้มากๆค่ะ เพื่อให้จิตของคุณนิ่ง นะคะ จะได้ไม่รู้สึกว่าวอกแวกไปทางไหน หรือเวลาเจอเหตุการณ์เหล่านี้ คุณสามารถจะตั้งรับได้ และที่สำคัญก็คือ อย่าเอาตัวเองอ่ะเข้าไปพัวพันหรือไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่คุณได้เจอแค่นั้นเองค่ะ มันก็จะทำให้คุณไม่เครียดและไม่ต้องกังวล หากอยากคุยเรื่องนี้ทักเข้ามาหาบีค่ะ มาพูดคุยกันในโลกแห่งวิญญาณ หรือใครได้พบเจอสิ่งใด มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ บียันตราจะคอยแนะนำและ หากใครมีปัญหาได้พบเจอกับสิ่งเร้นลับ ที่คุณไม่สามารถ จัดการได้ หรือรู้สึก รำคาญจังเลยว่าติดตามฉันหรืออะไรก็แล้วแต่ทักเข้ามาหาบีค่ะ บียันตราแนะนำให้ชีวิตดีๆกับบียันตรา ฝากกดติดตามบียันตราด้วยนะคะ